เฟยเป็นต้น
เช่นเฟยอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนหนู
แล้วเราต้องไปมูเหมือนเฟยมะ
<laughs> หนูไม่ได้มู
ทำไมเราถึงต้องแบบว่ามาศาสตร์ทางนี้หมายถึงว่าต้องให้แนะนำเฟยไปว่าต้องไปมูถึงจะได้บท
คือตอนที่หนูเจอเฟยเนี่ยพอดีวันนั้นหนูไปเวิร์กช็อปพอดีค่ะแล้วก็เฟยอะไป casting เพราะว่าเออหนูก็ได้รับแบบรับบทแล้วก็เลยไปเวิร์กช็อปใช่ไปที่เดียวกันเราก็เจอเฟยเฟยบอกมา
อ๋อเราเราได้แล้วเราเป็นรุ่นพี่แล้ว อ่า
cast เหมือนกันอะไรเงี้ยเนี่ย cast บทนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเออเออเออก็ bye bye กันจบกลับบ้านสักพักเฟยก็โทรมาบอกว่า cast แล้วสนุกมากเลยว่ะอยากเล่นอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าแล้วทำไงแล้วทำไงดีอะอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าหรือว่า ต้องไปมูอย่างเงี้ยบอกว่าอ่ะถ้าอยากมูอยากมูอะไรบอกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมบ้านเราไปสำนักเหรอ
คือไม่ใช่ หนูไม่ใช่สมัครแต่ว่า
เออ
หนูอ่ะก็แบบเป็น feel แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นหนูก็เลยบอกว่าอยากมูอะไรให้บอกมาหนูว่าก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถามพี่ๆในวงการอะไรเงี้ยว่าถ้าจะมูแบบนี้แบบนี้ต้องไปแบบต้องเอาอะไรไปไหว้บ้างคะอะไรเงี้ยหนูก็ไปตามหามาปรากฏว่าของที่ต้องไหว้อ่ะมีประมาณสิบอย่าง เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเพื่อนหนูเป็นชายแท้
อ่า
คือไม่เตรียมของเองแน่นอนเราก็เลยใช่ <laughs> เราก็เลยบอกว่า พอดีพอดีวันนั้นพี่ผู้จัดการกับคุณแม่ว่างพอดีค่ะแล้วก็ทุกคนก็รักเฟยใช่ทุกคนก็แบบคือเฟยเคยมาบ้านมาอะไรเงี้ยก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปช่วยไปซื้อให้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะเขาไปซื้อให้แล้วก็หนูก็ส่งไปที่เอ่อบ้านเฟยก็คือส่ง
ไปจัดหา
Delivery ไปบ้านเฟยเฟยก็แบบตกกระจายว่า <laughs> ชุดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอยามคอนโดถามว่าไหว้พระเหรอครับอะไรเงี้ย <laughs> คือคือจริงจังมากอะไรเงี้ยวิดีโอคอลแบบเพื่อสอนเพื่อนว่าต้องวางอะไรจุดไหนใช่
ซึ่งเราเคยทำมะ
หนูไม่เคยทำ <laughs> แต่ว่าหนูไปหาข้อ
ก็คือศึกษาจากพี่ปูเนี่ยพี่ Google เนี่ยเหรอ
ใช่หนูไปหาข้อมูลมาให้เพื่อนค่ะ
แล้วก็วิดีโอคอลวิธีการไหว้นู่นนี่นั่นเลยเหรอ
<laughs> ก็พี่ผู้จัดการหนูเป็นคนบอกว่าต้องต้องต้องอาทำยังไงอะไรยังไงแบบอย่าลืมเปิดขวดน้ำปักหลอดนะอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกเพราะว่าเพื่อนเป็นชายแท้มากไม่เคยไหว้ค่ะ
เออในสุดท้ายแล้วเราบูชาอะไรที่แนะนำเพื่อนไปอ่ะ
อ๋อ คือหนูถามเฟยค่ะว่าเฟยอยากไหว้อะไรแล้วเฟยก็บอกว่าเออไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่างั้นนึกถึงอะไรอย่างแรกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเฟยก็ตอบมาว่าท่านพญานาค
เออ
อ่าใช่ค่ะหนูก็เลยบอกได้ไหมเฟยบอกไปแล้ว <laughs> แล้วทีนี้เฟยก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นได้เดี๋ยวหนูไปหาข้อมูลมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนูเคยไปสักการะเหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบเป็นเหมือนเพื่อเอ่อสิริมงคลอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นการแบบขอมูอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ไปขอ ไปเสริม
ใช่ค่ะก็เลยบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปถามคนรู้มาให้ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราไหว้ใช่ไหมเราไม่ได้ให้เพื่อนไปรับ
<laughs> เมื่อกี้เพื่อนถามว่าต้องลำไหม คือเพื่อนต้องไปไหว้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแบบไปขอมาอะไรเงี้ยใช่ก็แบบบอกไปไหว้ครั้งนึงละกันอะไรเงี้ยไหนๆก็ได้แล้วอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าต้องลำไหมอิงบอกว่าถ้าลำท่านอาจจะไม่ให้เพราะว่าท่านไม่อยากดู
ได้แล้ว เออ
ถ้าอาจจะไม่อยากดูอะไรอย่างงี้
จริงๆพอพอทุกอย่างมันผ่านกระบวนการในการที่เฟยมาบวงสรวงแล้วมีถามพี่มุกไหมว่าเลือกเฟยเพราะอะไรเพราะว่ามูหรือว่าเลือกเฟยเพราะว่า
คือหนูอะมาเล่าให้มุกฟังหลังจากที่พี่มุกอะเลือกเฟยแล้วค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะก็เลยพี่มุกก็เลยบอกว่า เออหรือว่าที่เลือกเป็นเพราะอะไรอย่างงี้
โดนมนโดนใจ
โดนมนต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ใช่คือจริงๆแล้วพี่มุกก็เหมือนรู้สึกว่าเฟยเหมาะจริงๆด้วยค่ะใช่ค่ะ
อืม
แต่จริงๆทางนี้ทางเพื่อนมีความสามารถนะคะทุกคน ใช่ใช่สมมงค่ะ